ฟังด่วนมีอึ้งเอราวัณของแท้พาทีมชาติไทย U23 ดังไกลถึงฝรั่งเศส ลียงเตรียมผลักดัน พร้อมเปิดเส้นทางกว่าจะมาเล่นช้างศึกไม่ง่าย แต่ใจน้องได้ มาดามแป้งโค้ชหระจัดให้เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีกันเหมือนเดิมนะครับ หลังจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเกมแรกด้วยการเอาชนะอิรักไปด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ แน่นอนต้องชื่นชมนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ชื่นชมโค้ชหระที่ทำงานอย่างหนัก ชื่นชมอิชิที่เข้ามาช่วย ชื่นชมทุกคนเลยที่มีส่วนร่วมกับการที่ช่วยทีมชาติไทยของเราประเดิมชิงแชมป์เอเชียด้วยสวยงามมากนะครับ นักเตะหลายคนชื่นชมไปแล้ว โสพลวิทย์ ดีมาก เซฟหนึบมาก ทรงวุฒิชนพัฒน์จับคู่กันลงตัว วรินทร์โอ้โห เล่นได้ใจใหญ่มากแบ็กซ้ายของเรา แล้วก็วาริชชูทอง MVP ประจำแมตช์ยิง 1 จ่าย 1 นะครับ รวมไปถึงธีรศักดิ์เผยพิมายชิสนุพงศ์ มีทางฝั่งปุราเชษฐ์มีเสกสรรลาตี เศรษฐสิทธิ์ชื่นชมทุกคนเลย แล้วก็หนึ่งคนที่โอ้โหตอนนี้กำลังดังสุดๆ แฟนบอลให้ความสนใจนะครับ ก็คือเอราวัณกรานิเย่นะครับ นี่คือดาวเตะที่เด่นมากๆนะครับ ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสเกมแรกที่ลงเล่นในนามทีมชาติไทย U23 ก็โชว์คลาสระดับท็อป ของทีมชาติไทยคลาสระดับยุโรปให้เห็นนะครับ กระชากลากเลื้อยทำแอสซิสต์เล่นเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมด basic พื้นฐานดี โอ้โห และที่สำคัญน้องเพิ่งอายุ 18 ครับคุณผู้ชม แบกอายุ 5 ปี แต่เล่นไม่กลัว อิรักเลย เล่นไม่กลัวใครเลยเรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยปั้นดีๆ ไปได้ไกลแน่นอนครับสำหรับเอราวัณกานิเย่เพราะสถิติเกมแรกของเอราวัณก็สุดยอดแล้วนะ สร้างที่สุดคือ 5 เรื่องครับ สร้างโอกาสมากสุด เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งมากสุด จ่ายบอลในพื้นที่สุดท้ายมากสุดถึง 19 ครั้ง แย่งบอลกลับมาครองมากสุดถึง 7 ครั้ง เรียกฟาวล์มากที่สุด ชนะดวลตัวต่อตัวมากที่สุด 9 ครั้ง นี่คือฝีเท้าของเด็กที่อายุเพียงแค่ 18 ปีครับคุณผู้ชม นี่คือเพชรเม็ดงามของทีมชาติไทยเลย โอ้โห เล่นดีจริง ชื่นชมนะครับ และอย่างที่บอกว่าเขาเติบโตจากฟุตบอลยุโรป เคยไปซ้อมชุดใหญ่กับลียง เล่นให้กับชุดเยาวชนของลียง เจอฟุตบอลที่คุณภาพมาตลอด ผมก็เลยรู้สึกว่าโห เขาช่วยทีมชาติไทยเราได้เยอะจริงๆนะครับ ถ้าเรามีนักเตะแบบนี้เยอะๆเนี่ย เราสู้กับเอเชียมันขึ้นแน่นอน ลองคิดภาพชุดใหญ่เอราวัณคอมโบกับทางฝั่งของนิโคลัสมิเคลสัน โคตรมันมันจริงๆแต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับน้องอายุยัง18ยังพัฒนาได้อีกไกลแต่ที่แน่ให้เขาเติบโตในฟุตบอลยุโรปยาวๆเลยอย่าไปดึงกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกกันล่ะเพราะอย่างที่บอกนะครับฟุตบอลยุโรปมันมาตรฐานสูงกว่ายิ่งอยู่ยิ่งแข็งแกร่งการันตีนะครับล่าสุดจากฟอร์มการเล่นออนยอดเยี่ยมของเอราวัณได้รับคำชมไปทั่ว ทั้งประเทศไทยใช่ไหมแล้วก็เอเชียเอฟซีก็จับตามองว่าหูนี่เป็นตัวที่เด็ดของทีมชาติไทยล่าสุดนะครับโอ้โหทีมชาติไทยแล้วก็เอราวัณดังไกลไปถึงฝรั่งเศสนะครับเมื่อโอลิมปิกลียงนะครับต้นสังกัดของเอราวัณกรานิเย่นะครับเป็นทีมยักษ์ใหญ่ในลีกเอิงฝรั่งเศสได้โพสต์ถึงเอราวัณกานิเย่ด้วยนะครับโดยโอลิมปิกลียงเนี่ยโพสต์ใน Twitter ส่วนตัวแล้วก็เขียนข้อความก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับเอราวัณกานิเย่ที่ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีซึ่งชนะอิรัก 2-0 และผลงานของเอราวัณก็ยอดเยี่ยมทำแอสซิสต์ในจังหวะที่ทีมได้ลูกแรกและเอราวัณก็ได้ลงเล่นจนจบเกมโอลิมปิกลียงโพสต์เนี่ยปรากฏว่าก็มี คนไปกดถูกใจโพสต์ดังกล่าวเป็นพันแล้วก็รีทวิตอีก100 200-300 ครั้งด้วยนะครับคนชื่นชมนี่ผมเชื่อเลยนะว่ายิ่งโชว์ฟอร์มดีเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวโอลิมปิกลียง พวก scout ของพวกเขาสตาฟโค้ชต่างๆคนคงจับตามองและอย่างที่บอกว่าโอ้นี่เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสแล้วเขาก็แบบสามารถที่จะเล่นในฝรั่งเศสได้ยาวๆด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นกับทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียแบบเนี้ยผมว่าลียงจับตามองเอราวัณกานิเย่ถ้าเกิดเขาพาทีมชาติไทยประสบความสำเร็จไปได้ไกลที่สุดรวมถึงถ้าเกิดได้ลุ้นไปโอลิมปิกเนี่ยชื่อของเอราวัณกานิเย่ที่ลียงอ่ะคงจะจับตามองมากขึ้นและน่าจะมีโอกาสมากขึ้นแน่นอนผมเชื่อว่าลียงเตรียมผลักดันนักเตะคนนี้แน่นอนเพราะนี่คืออะคาเดมี่ของเขาเลยนะครับ อายุเพิ่ง18แต่เล่นกับ ชุด U23 ปีได้แบบไม่กลัวแบบนี้อนาคตไกลแน่นอนดูกันยาวๆครับเอราวัณกานิเย่แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีเพจของบอลไทยสแตนนะครับออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์การดึงเอราวัณกรานิเย่มาบอกเลยว่าไม่ง่ายที่จะดึงนักเตะคนนี้มาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุด U23 นะครับคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานนะครับว่าเอเย่นได้ส่งโปรไฟล์นักเตะลูกครึ่งไทยมาให้สมาคมกีฬาฟุตบอลพิจารณาซึ่งชื่อของเอราวัณก็ถูกบรรจุเข้ามาด้วยนะครับ หลังจากนั้นมาดามแป้งนายก บอลไทยของเราเนี่ยก็ได้ส่งโปรไฟล์ของเอราวัณให้โค้ชหระพิจารณาว่า ของดีจากฝรั่งเศสคนนี้ไทยมีสิทธิ์ได้ตัวสนใจไหมซึ่งโค้ชหระตอนนั้นเนี่ยก็เจอปัญหาเรียกตัวหลักๆมากันไม่ครบโค้ชหระก็เก็บไว้พิจารณาแล้วก็ดูฟอร์มแล้วก็ดูจากการฝึกซ้อมปรากฏว่าเอราวัณของจริงเล่นดีมากเลยเรียกมาแต่ตอนแรกอาจจะไม่ได้ตัวแล้วเพราะเอราวัณเนี่ยไม่ได้อยู่ในสารระบบของการส่งรายชื่อให้กับ AFC แต่ปรากฏว่าต้องชมทีมงานสมาคมชุดนี้นะครับได้ รวบรวมเอกสารแล้วก็เคลียร์เรื่องนี้ได้อย่างไวสุดท้ายส่งรายชื่อ AFC ทัน และทำให้เอราวัณได้มารับใช้ทีมชาติไทยพูดง่ายๆว่า ตัวโค้ชหระตัวมาดามแป้งเห็นตรงกันเลยโหคนนี้ยกระดับทีมชาติไทยได้เห็นตรงกันมาและตัวเอราวัณเอง ก็อยากมาเล่นให้กับทีมชาติไทยเพราะบทสัมภาษณ์เนี่ยไปย้อนดูคุณผู้ชม ย้อนดูตั้งแต่วันแรกที่เอราวัณกานิเย่มาเข้าแคมป์ทีมชาติไทยเนี่ย เขายอมรับว่าเรื่องของการสื่อสารเนี่ยอาจจะลำบากหน่อยเพราะเขาอยู่ฝรั่งเศสใช่ไหมล่ะ แต่เขาบอกว่าภาษาฟุตบอลเข้าใจกันเขาพร้อมเรียนรู้ไม่เป็นปัญหาแน่นอนเพราะฟุตบอลเป็นภาษาสากลและเขาจะพยายามแสดงฝีเท้าในสนามออกมาให้ดีที่สุดเขาพยายามมีสมาธิกับฟุตบอลเป็นหลักสิ่งแรกคือการปรับตัวให้เร็วที่สุดรวมถึงการแสดงฝีเท้าเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับใช้ทีมชาติไทยผมรู้สึกกับบรรยากาศในทีมชาติไทยมีความสุขที่ได้มารับใช้ทีมชาติไทย U23 เป้าหมายของเขาชัดเจนคือพาทีมชาติไทยคว้าชัยชนะและหวังไปลุยโอลิมปิกให้ได้เขาจะมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทีมชาติไทยโอ้โหนี่คือบทสัมภาษณ์วันแรกที่เขาเข้ามาถึงเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยได้ใจแฟนบอลชาวไทยไปแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับเอราวัณกานิเย่เดี๋ยวรอดูการเติบโตของน้องเขานัดเจอซาอุเจอทาจิบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับสำหรับการที่ทีมชาติไทยจะลุ้นเข้ารอบต่อไปแต่ก็ต้องมีสมาธิห้ามประมาทห้ามเลินเล่อเด็ดขาดจริงอยู่เราชนะอิรักได้2-0 แต่เกมต่อไปหรือทุกเกมมันยากเสมอนะครับซึ่งโค้ชหระผมเชื่อว่าคงจะทำการบ้านหนักแน่นอนหลังจากนี้นะครับผมเชื่อว่า U23 เราจะมีแฟนบอลจับตามากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ลงข่าวอยู่ตลอดแต่ช่วงนี้ ก็แน่นอนมันก็มีกระแสขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับก็ติดตามส่วนตัวผมให้กำลังใจน้องๆทุกคนอยู่แล้วนะครับทุกคนที่ได้โอกาสไปพวกเขาสู้อย่างเต็มที่อยู่แล้วสู้อย่างสุดความสามารถเขาพิสูจน์เห็นในการที่ชนะอิรักได้เพราะฉะนั้นเจอทีมอื่นเราก็สู้สนุกแน่นอนโค้ชหระอิชิอิก็ปลุกใจนักเตะดีขณะที่นักเตะไทยทุกคนเอราวัณวาริศโสพลวิทย์ ชิสนุพงศ์ธีรศักดิ์ปุรเชษฐ์ทรงวุฒิชนภัทรบัวพันธ์ถ้าไปดูบทสัมภาษณ์ของนักเตะทุกคนเขาพูดปลุกใจกันเองดีมากสำหรับทีมชุดนี้นะครับมุ่งมั่นตั้งใจ ก็เป็นเรื่องดีๆมากเลยก็เวลานี้แหละทีมชาติไทยเราสู้กับระดับเอเชียสนุกชนะได้เนี่ยโหมันเป็นสิ่งที่น่ายินดีมากนะครับแล้วมันก็แสดงเห็นว่าเอาจริงๆถ้าทีมชาติไทยของเรา หลังบ้านดีทำงานดีราบรื่น ทุกอย่างมีวางแผนมาหมด โค้ชรู้วิธีการของนักเตะ นักเตะพร้อมวิ่งได้ใจ เราก็สู้กับเอเชียได้ เหมือนในปีนี้ที่สู้กับเอเชียได้สนุกจริงๆนะครับ ย้ำอีกครั้งโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทย U23 นะครับ จะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะที่ชนะทาจิมาในวันที่ 19 เมษายนเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport 2 ก็ติดตามรับชมกันนะครับ บอกเลยว่าสนุกสุดมันแน่นอนนะเป็นไงบ้างฟินกันไหมช่วงนี้น่าจะฟินเมื่อคืนก็ฟินนะกว่าจะหลับ แล้วขอบคุณยอดดูไลฟ์สดใน TikTok ใน YouTube ต้องซุยหู คนดูเกือบหมื่นเมื่อคืนนี้ตอนตีหนึ่งเห็นได้ชัดว่าคนเนี่ยรักฟุตบอลไทยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชียร์กันต่อไปให้กำลังใจทัพช้างศึกกัน เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ในวันที่ 19 เมษายน ที่เราจะเจอกับทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียมันแน่นอนนะครับ ส่วนเอราวัณกานิเย่รอติดตาม เอราวัณกานิเย่นะ ผลงานกับ ลียงชุดเยาวชน 21 เกมทำไป 6 ประตู เล่นทั้ง 17 19 และ 21 แล้วอะอายุ 18 แต่กระโจนไปอยู่ชุด U21 ได้เนี่ย ของจริงของแท้ครับผมอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ